สัพพัง อปราธัง ขมะคะเม ภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพัง อปราธัง ขมะคะเม ภันเต อุกาสะขมามิ ภันเต สรัชชัง สเสนัง สพันธัง นรินทัง นรินทัง นรินทุง นรินทัง สทารักขตุติ ภริตวานเมตตานเมตัง ภทันตา อวิคิตจิตตาปริตัง ภนันตุ สักเขกาเมจารูเปคิริสีขรตะเกจันตริเควินาเม ทีเประเคจะคาเมตรุวนะคหเนเคหะวัตุมหิเขเตภูมาจยันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา